ไปซื้อเกมกัน ในที่สุดฉันก็จะได้ซื้อสุดยอดแผ่นเกมซุปเปอร์หายาก limited ที่มีวางขายทุกๆ3 ปีดักนายช่วยปิดพัดลมให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันหนาว กว่าจะปิดให้ ไปซื้อเกมกัน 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 ก็มันอยู่ๆก็ประกาศวางขายขึ้นมา ฉันรอตั้งนานก็เลยต้องมาซื้อให้ได้ เย็ดเคนมันแผ่นสุดท้ายนี่หว่า
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ พวกมึงสองตัวถอยไปเลย ไอ้เกมแผ่นนั้นอ่ะมันของกู มึงบ้าไปแล้วยังไงแค่เกมแผ่นเดียวมึงถึงกับจะฆ่ากันเลยได้ไงวะ
ไม่นะ มันไม่ใช่แค่เกมแผ่นเดียว แต่มันคือสุดยอดเกมหายากที่มีวางขายทุกๆ3 ปีที่ใครๆก็อยากได้
นายน่ะอยู่เฉยๆไปเลยดาเพราะนายไม่มีเงินแถมไม่มีจิตวิญญาณของเกมเมอร์
โง่จริงๆเลยมึงเนี่ยถือว่าเร็วมากแต่เกมนั้นมันเป็นของกู ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยเฮ้ย แสงสว่างเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ แขนกับซี่โครงหักไอ้ศิลปะการต่อสู้แบบนี้มันเรียกว่าอะไรกัน ไม่เคยเห็นมาก่อนไอ้เหี้ยนี่แม้กูจะมองไม่เห็นแสงสว่างในตัวมึงเลยก็เถอะ ไม่ว่าจะยังไง กูก็ต้องได้เกมนั้น
เสร็จฉันละ
ลูกกะลีเฮ้ย
ของกู